สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ Microsoft Teams เบื้องต้นนะครับทำไมต้องใช้ Microsoft Teams เพราะว่า ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือว่า Google Meet เนี่ยมันใช้ได้แค่ 100 คนนะครับ ถ้าเราจะแก้ปัญหาโดยการที่เราจะไปซื้อ Zoom มันก็ได้ครับ แต่ว่าทางมหาลัยเรามี Microsoft Teams นะครับ ที่จัดเตรียมมาให้อาจารย์นะครับ โดยที่อาจารย์จะต้องมี user ที่เป็น @lives.rmu.ac.th นะครับ วิธีการง่ายๆครับ ถ้าอาจารย์มีห้องอยู่แล้วนะครับ อยู่ในไลน์อยู่ในอะไรก็ตามนะครับ อาจารย์ก็แค่แชร์ลิงก์ของการ meeting ไปนะครับ วิธีการก็คือว่าให้อาจารย์เนี่ยเข้ามาที่ โปรแกรมนะครับ แล้วก็กดมาที่ Calendar ตัวเนี้ยนะครับ อาจารย์สามารถกด Meeting Now ก็ได้ หรือว่ากดเป็น Schedule New Meeting ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test วิธีการ Meeting Now ให้ดูนะครับ ก็คือว่า ให้อาจารย์กด Meeting Now นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อห้องอาจจะเป็นชื่อวิชาก็ได้นะครับ แล้วกด Start Meeting นะครับ เมื่ออาจารย์ start meeting เนี่ยอาจารย์ก็ให้อาจารย์เข้าโปรแกรมเข้าไปนะครับ มันก็ทำการ start meeting นะครับอาจารย์วิธีการก็คือจะให้อาจารย์ copy link ตัวเนี้ยไปให้เพื่อนนะครับ หรือให้ลูกศิษย์นะครับ copy ลงไปใน LINE ก็ได้นะครับ เขาก็จะเข้าได้ แต่ปัญหาคือว่าบางทีอาจจะ เวลาเขาเข้ามาเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนครับ ซึ่งน่ารำคาญนะครับ วิธีการแก้ความน่ารำคาญนั้นก็คือว่าให้อาจารย์ไปกดที่ ปุ่มสามปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วให้อาจารย์ไปที่ meeting option นะครับ วิธีนี้เรียกว่า bypass the lobby นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าให้อาจารย์คลิกเป็น everyone นะครับ เวลาที่ คนเข้ามานะครับ หรืออาจารย์แบบ จะให้คนเข้ามาให้มีเสียงติ๊งติ๊งไหมนะฮะ ถ้าไม่อยากให้มีก็กดปิดตรงนี้ได้นะครับ ผมจะลอง test นะฮะ โดยการที่ผมจะลองเข้ามาใน meeting ของผมดูจากลิงก์เมื่อกี้นะครับ ผมก็เปิด ตัว ผมตั้งให้ผมเป็นprivate นะครับ แล้วผมก็เข้าลิงก์ที่แชร์เมื่อกี้นะฮะ ผมไม่เปิดโปรแกรมนะครับ ผมลอง test โดยการเปิดจากเบราว์เซอร์ดูนะครับ ผมกด continue browse นะฮะนักศึกษาไม่ต้องมีโปรแกรมก็ได้นะครับ คนดูอ่ะก็คือสามารถที่จะ join meeting เราได้เลยนะครับ โดยการใส่ชื่อเข้าไปนะฮะ กด join now นะครับ อ้าวต้อง waiting is waiting in the lobby admit อ๋อผมลืมกด save ฮะ เอาใหม่นะครับ เราต้องกด save ก่อน นะครับ ผมออก นะครับ ตอนนี้ participate ก็โอเคผมคลิกออกได้ไหม Remove from meeting นะฮะผม remove guest ออกไปนะครับ เข้าใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมไปที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ meeting option นะครับ ผมปรับเป็น everyone อย่าลืมกด save เมื่อกี้ผมลืมกด save นะฮะ กด save ปุ๊บ ผมเข้าไปใหม่นะครับ อันนี้ผมใช้เบราว์เซอร์เข้านะครับ จะใช้มือถือใช้อะไรเข้าก็ได้นะครับ นักศึกษาสามารถเข้าได้หมดนะครับ กด allow ตรงนี้นะฮะ กด join อย่าลืมใส่ชื่อฮะ เช่นอันนี้ผม หม่อน2นะครับ เข้าได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เข้าได้เลยแล้วก็ เนี่ยเราใช้ได้เลยไม่ต้องมากด confirm อะไรนะครับ นี่ก็เป็นการแนะนำนะครับ ลองไปใช้กันดูครับ ขอบคุณครับ